ติดตรงนี้คือล้มเลยนะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
ใช่ไหมไอ้ปุ๊มันไม่เคยรำ
เป็นเพลง
ยกขาไม่ทัน เคยรำ
เป็นเพลงที่น่าเศร้ามาก
ไอ้ปุ๊
วันนี้นะคะ น้องน้ำมนต์รำไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ
ก้าวอย่างนี้ปุ๊บ พอเรามาอย่างนี้คือต้องห้ามไม่ติดอย่างนี้มันก็ไปเลยนะ
รอบที่สองน้องน้ำมนต์ต้องทำความเข้าใจกับ
ก็ไม่รู้ไปข้างไหนก่อน
การรำท่าใหม่นะคะ แต่ความจริงเคยรำแล้วที่กกอกนะคะ แต่ว่า
คนเราไปฟัง
นานแล้วเนาะไม่ได้รำ
นี่ก็หมายว่าซ้อมมาสักรอบนึง
สู่ช่องแอนแฟมิลี่ค่ะ
เอามาแล้ว เล่นทั้งวันกับต่างตัวนี้ อะไรนักหนาวะเนี่ย เก็บใบไม้โอ้ดีจังเลยเนี่ยเก็บใบไม้ด้วย เมื่อเช้าว่าจะหนาวไม่หนาว ไม่หลับไม่นอน
ที่ไหน ลำใครลำมั่ง
ก็คุมหลายกล้องแล้วนี่โอ้ย โอเค เสร็จแล้วก็ไปตัดลงแล้วเนี่ยค่ะเนี่ย อันนี้ มันอยากเรียกร้องความสนใจอยู่กลางวงอันนี้ มาออกมาไม่น้อยมานี่มา มินออกมา มิน
เอา
เรียกร้องความสนใจ
แมนบอสิอยู่แบบนี้
เรียกร้องความสนใจแล้วนะมันหนิ่งแล้ว เอาห้อยค้างเลยน่ะ
แมนบอ
มันอยากนอนเหรอ
มีที่มีระบายสีเล่นปะ
อยากเขาว่าอยากนอนแล้วให้เบิ่งส่งแล้ว
เงาเงาเงา
ไอ้ที่นอนสำคัญอีก
เพิ่นมีหมู่เล่นบ่นอน
เออเล่นบ่นอน
สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ รอบนี้ของจริงแล้วนะครับ
ต้องหันทางนี้ใช่ไหมก่อนที่จะไปทาง
การลำเดินนะลำเดิน
ก่อนไปเพลงเร็วต้องหันทางนี้ใช่ไหม เอ๊ะ ก่อนเพลงเร็วต้องหันทางนี้ใช่ไหม
ลำเดินลำเดิน
ไปเอกไปเอกเนี่ยนะ ไปเอกยังละว่าเอส ได้มันได้แล้วมีอะไรกระโดด
เราก็ต้องรู้ก่อน
เอ้ยตัวแรก
ถ้าไม่รู้มันจะไม่ได้
แห่งตำนานเพลงรำวงชาวบ้าน ในรูปแบบรำวง
เปิดดังๆเลย
ห้ามกระพริบตานะครับผม
ช่วยกันถ่ายคลิปบ้าง
ฝากอันนั้นก็
ได้ไหม
ตอนเนี้ยตะคริวกินขาข้างซ้ายเข้าไปแล้ว ตอนเนี้ยตะคริวกินขาข้างซ้ายไปแล้วตอนเนี้ยตะคริวกิน
ก็ผ่านไปครับกับการไหว้ครูลำแบบภูไทยของคำว่ามิวสิกครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
เก่งเลย เก่งเลย น้องน้ำมนต์บอกว่าตะคริวกินขาเลย
บางคนก็แคบลงบางคนก็กว้างขึ้นนะ
อ้าว
น่ารักดีน่ารักดี
ตะคริวกินขา อ้าวค่อยไม่ได้ถ่ายเลยเมื่อกี้นี่พูด
นี่นะคะคึกคักกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นชุดของ น้องๆนะคะ เนี่ยมีน้องๆนะคะ น้องนาเดียน้องหมิวน้องฟางน้องตองนะคะโอ้ยปากแปรก็อยากมีส่วนร่วมนะคะนี่ สวัสดีค่ะ